เป็นตลาดที่เปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกร พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มของวิสาหกิจชุมชนของกระทรวงเกษตร กลุ่มเกษตรปลอดภัยต่างๆเนี่ยนะครับมาบูรณาการร่วมกับกลุ่มโอท็อป กลุ่ม กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนะครับกลุ่มสัมมาชีพ กลุ่มอื่นๆของพช.และบูรณาการร่วมกับพาณิชย์จังหวัดในเรื่องของไข่ไก่ราคาพิเศษ อันนี้ก็ประหยัด เงินให้กับพี่น้องประชาชนมาจับจ่ายใช้สอย ตรงนี้เราจะดำเนินการทุกสัปดาห์ของวันพุธที่นี่ใน1เดือนเนี่ยใน1สัปดาห์เนี่ยนะครับจะบูรณาการร่วมกันพาณิชย์นะเกษตรนะครับแล้วก็พช.มาร่วมกันเหมือนวันนี้ก็จะเป็นพิเศษหน่อยในการที่จะดูเยี่ยมเยียนจับจ่ายใช้สอยก็ พี่น้องเกษตรกรสามารถเอา สินค้าเกษตรสินค้าโอท็อป ที่ตัวเองเนี่ยดำเนินการอยู่เนี่ยมาจำหน่ายได้นะในราคายุติธรรมก็จะเกิดการหมุนเวียนจับจ่ายใช้สอยเกิดขึ้นข้าราชการในจังหวัดสตูลก็มารวมกันอยู่ที่นี่แหละมาช่วยกันซื้อมาช่วยกันจับจ่ายใช้สอยเป็นการ สร้างงานสร้างอาชีพให้เกิดขึ้นทุกสัปดาห์ครับในตรงนี้นอกจากนั้นในส่วนของอำเภอต่างๆเราให้นโยบายลงไปแล้วให้ทำทุกอำเภอด้วยนะครับอันนี้คือภาพที่เราดำเนินการในวันนี้ครับ